น้องอ๊ะอายคนเก่งขอบคุณค่ะ เล่นเดินทาง
ทาแป้งลูก
ปลอดภัยนะลูก
เดินทางปลอดภัยนะ
ปลอดภัยทุกเส้นทาง
ทาแป้ง
นะลูก โชคดีโด่งดัง ปังปัง
เอาข้าวขายไปด้วย
ขอบคุณค่ะ
อ้วกใส่ใช่ไหม
หืม
อ้วกใส่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดำดำ
ป้าจ๋าพันขาให้หนูได้ไหมคะ
ดื้อนะ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
ดื้อไง ต้องโดนตีนะ
เออค่ะ
ดื้อต้องโดนตีนะเราจะทำตี มาเอาแหน่งเนาะลูกเนาะมันจะบวมเนาะ
ค่ะ
เอาแหน่งมันจะบวมโอ๊ย
พี่นิวตกเตียง
นั่งดูบับเนาะอ๋อเห็นอย่างเนาะ
ค่ะ ของชอบก็ไปใช่ไหมหรือว่าไหว้ที่บ้าน
อย่างนี้ป้าจ๋าก็พันเป็นอยู่
ไป
เพื่อร้านป้าจ๋าทำได้ค่ะ
ไป
ทำได้เหมือนนี่เลยนะ แต่หลานไปทำไหม
ได้จ้า
เชื่อหรอก
เอ้า
เชื่อหรอกเราคอยดูเหมือนกันเลยนะ
อ่า อ่า
อืม
น้องเป็นหนู
อ่า ทุกคนไป
กินข้าว
อ่า
กินข้าวก่อนนะ
หิวค่ะ ถ้าเวลาถ้าหนูกินอะไรแล้วมาอ้วกหนูก็จะไม่กินอีกเลย
อืม
อย่างเช่นทุเรียน ไม่กินแล้ว
อืม
หนูเบื่อเลย
อันนี้คือ อะไรนะเป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะที่เข้าค่ายแล้วหลุดรูดไป สะดุดล้มใช่ไหมหรือว่ายังไงนะ
ใช่ค่ะไม่ <laughs>
สะดุดล้มนิดหน่อยค่ะได้ยามากินแล้ว ท่านไว้ว่าให้ ไอ้นี่ แต่คืนนี้ต้องขึ้นเวทีเหมือนเดิม
ชู่ๆจ้า
นะคะ อยู่ไหมเออ
ไม่ดีขึ้นเลยค่ะยังไม่ได้กินยาเลย
หนูต้องกินข้าวกัน
ค่ะ
แน่นไปไหม
ไม่แน่นค่ะโอเค
โอ้
ใช่
มีหมอส่วนตัวด้วย
เฮ้
มีหมอส่วนตัวด้วย
ขอบคุณค่ะ
อ่า อีกครับเป๊ะเป๊ อีกครับเป๊เป็นหนึ่งวันเที่ยวข้าวมาให้หลัง
พี่นิวคะ อุ่นปลาทูให้หน่อยค่ะอยากกินร้อนๆ
คุณใหญ่ อุ่น ทอด
อยากกินร้อน
ทอดก็ได้ตัวตัวตัวที่มีเหลือเหรอ
ๆค่ะ
ทอดได้
นี่
ที่นิวบ่นเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่อยากทีนี้ ต้นแหละ
อ้า สวัสดีแม่แม่ทุกคนนะคะ อ่าฮ่าฮ่า อ่า เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
ปวดห้องดีกว่ารำคาญที่อยู่
ดีใจไหมอีหล่า จะได้ไปหาพ่อจ๋าแล้วดีใจค่ะ
เอาเลยไม่มีเด็ก
พ่อจ๋าเพิ่งจะเป็น คุณแม่บ้านแค่วันเดียวนะคะ ปกติพี่นิวทำค่ะ
ว้าอย่ามาแกล้งฉันนะ อย่ามาแกล้งฉันนะ
เออ
มีใครทำนะลูก